เปิดแล้ว
ยืดออกสักหน่อยเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่ตัดหัวได้อ่ะ
อืมอ่ะ
จะได้รู้ว่าจะต้อง <laughs> ทำยังไง โอ้ของหนูไอ้นี่ไปปะ แต่งตัวสวยกันนะคะ
มาไหมเหรอ
นะเออสวยแล้วสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนาวมาก
เออ
หนาวมากอากาศหนาวเอามือซุกก่อน <laughs> มานั่งทำอะไรคุณพี่เอ้า
นี่ เอ้า
ถ่ายอะไรลงข้างล่างแล้วพี่
เอาก็มือซุกก็ตามมือไง
นะก็
เออ
พี่จะตรงฉิงอะไรขนาดนั้น
<laughs> คือว่าก็หนาวเนาะเออเอา ไหนเราถุงมือพี่ไปไหนเอาถือดิถือ
อ่ะอ่ะ
<laughs> โอ้ย
ทำมั่งอันนี้กำลังจะหนาว
โอ้รถมายัง
<laughs> ไปไหนมาคุณพี่อะใส่ถุงมือเตรียมพร้อม
<laughs> เออใส่ถุงมืออย่างหนาวด้วยแกะเลย
อ่ะ
ให้ถือไหม
ให้หนูใส่
อ่ะใส่
ไปไหนมาคะ
คือว่าเนี่ยฉันเนี่ยต้องการที่จะเอาเกี๊ยวอะเกี๊ยวเยอรมันน่ะเนาะหรือว่าเกี๊ยวเยอรมันนี่แปลเป็นไทยเรียกว่าเกี๊ยวเยอรมันแต่ว่าถ้าแปลเป็นภาษาเยอรมันก็เรียกว่า Maultaschen
ไปซื้อมาเนี่ย
Maultaschen ไปซื้อมาก็ได้
ข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เออเนี่ยข้างหลังฉันนี่
คือจะเอาไปทำบุญน่ะ
อืม จะเอาไปทำบุญจะไปฝากเพื่อนที่แถวสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
นะ เขาก็มาชวนหนูไปเป็นเพื่อน
อือหือเออก็เลยเขาว่างไงแกว่างใช่ไหมเออแกว่างวันนี้เขาว่างไง
หนูใส่ถุงมือ
อืมเขาว่างใช่แล้วฉันก็เลยพูดเล่นๆแล้ว เขาไปจริงไหม
เหรอ
เออ
ชวนเล่นใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ชวนเล่นๆนะ
เอาให้ดีๆนะ
<laughs> นี่เอาจะไปไหนล่ะหันไปไหนเลย
ไม่ดูรถว่าเผื่อรถจะมาไง
อันนี้โอ้
เพราะว่าแอปอ่ะมัน เขาบอกว่า32 นาทีแต่จริงๆแล้ว
เออ
แอป ก็ไม่ตรง่นะ
ไม ตามตารางมัน45
แต่ว่าแอปทำมาเพื่ออะไร
15 45 แอปก็ทำเพื่อให้คนไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องต่อไป
ให้รีบไง ให้รีบมารอ
โอ้ เออเอาแล้วแต่นี่มันสตาร์ทแล้วนี่มันจะไปกันแล้วนี่มันจะมา
นะ เดี๋ยวเขาจะวนมา
อันนี้จะให้ดูด้วยเออ จำคนถือนี่คือบขส บขสเมืองอูมเมืองนอยอูมนี่ มันไม่ใช่ของคลิปของฉันหรอกเด้อนี่เด้อ คลิป
นี่เราก็ไปโรงฆ่าสัตว์มาเดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไรมา
นะ ไปลงค่ะไปลงฆ่าสัตว์
เพราะว่า ที่นี่เขาจะหากินยาก
เหมือน หาสัตว์
พอดีเราไปได้มาเลยเหมามาใหญ่เลย
ฉันก็เออขอโทษด้วย พาคีริ้วแกเออ ฉันไม่จะกล้ากิน
แล้วก็กระดูก
เออกระดูกเออ
เยอะอะ จะส่องไหมส่องไหมส่องกระเป๋าไหม
อ่ะส่อง โอ้มันส่องได้ไหมอ่ะ เอาดู
ต้อง
ยกมายก
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
นะ ต้องเอา
ต้องอย่างนี้ นอนมา
ต้องยังไงอ่ะเอา
ไม่ใช
เอายกขึ้นมา
่
จะใช่ไม่ใช่ก็ยกขึ้นมาเถอะ อืม
มานี่มาส่องนี่
อืม
ก็ ได้อะไรไหม
นี่คือบขสเด้อแกบขสเมืองอูมหนึ่งรถมันมาแล้วนั่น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 รถคันนี้เลยนี่นี่มันกำลังจะเลี้ยวมา สาย84 <laughs> เออเอออ่ะ
เนี่ยนะรถพี่เนี่ยนะ ดูดิ
เอายังเอายัง3 นาทีเลย
40
เอานี่รถนี่เนี่ยมันจะมาแล้วนี่คนกำลังรออยู่
รถพี่ เออก็เดี๋ยวเราไม่ได้นั่งนะ
นี่เดี๋ยวนะคนกำลังรอนี่เอาเดี๋ยวให้ดูกันนี่คนรออยู่เอารถมาแล้วนะอ่ะ
รถมา45ใช่ไหม
นี่มาแล้วนี่
อันนี้42 นาที
เออเนี่ยนะมันมาแล้วนนมันรอมันอ้อมอ่ะ
เดี๋ยว
เอายัง
พี่มาให้หนูถือกระเป๋าเสร็จแล้วพี่ก็ จะได้ถือกล้อง
โอ้มันจะไป
นะ
เจอคนไหมล่ะ
ก็เราก็พี่ก็เอาคนพี่ก็เอากล้องมาที่เรา
โอ้โอ้ทำไม่เป็นพี่ทำไม่เป็นหรอกเป็นคน
ก็นี่
นี่ <laughs>
ต้องให้ดุด้วย แต่ไม่ได้ดุนะพูดแบบว่าเสียงเน้นนะเพราะว่าหนูดุ
เออไม่ โอ้ยฉันก็ต้องระมัดระวังชีวิต
เขาบอกว่าหนูว่าดุเขา
ฉัน ชีวิตฉันจะปลอดภัยไหมเนี่ยฉันรู้สึกว่าอากาศหนาว
แต่ว่าหนูชอบนี่อะไรเงี้ย
เออใช่เน้นเสียงว่ะเห็นไหมรถ84มา อืม เน้นเสียงนี่นี่ว่ะโอ้ยจะกันนี่อะไรหรอก
เดี๋ยวให้คุณผู้ชายไปรับ
นี่ก็นี่ก็นั่นฮะ
ให้คุณผู้ชายไปรับ
รับตอนนี้เลย
พูดเหมือนเนี่ยพอเราตัดสินใจไปแล้วเขาบอกว่าให้ตัดสินใจตอนนี้มันจะไป
เออ
ยังไง
อ่ะไป
ไม่ไปไม่ไป
ไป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 
ชวนแล้วก็พูด
ไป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 ขึ้นด้านหลังเถอะไป
พูด ฮะ
ขึ้นด้านหลัง
เออทำไมจะเปิด
เออเอาขึ้นตอนนี้แหละอ่ะ มาเด้อฉันกำลังจะขึ้นรถเมล์แล้วเด้อ
จะถือไม่ได้นะ
เออนี่
โอ้นี่มีเรื่องมาก
นั่งนานเลยปะ เออนั่งนานเลยปะอ่ะ โอ้โอ้
ที่ว่าสำหรับเรา
โอ้อะไรเบี้ยวมันเบี้ยวเว้ยมันเบี้ยวเออจับถือดิ โอ้
โอ้โอ้โอ้ขึ้นรถก็ยังไม่ได้ปิด
มันกำลังตีเลยสิ
4 นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บบัตรตั๋วรถกัน บัตรประชาชนตั๋วรถ ปีหนึ่งก็เกือบ20,000นะบ้านเรา คิดเป็นเงินไทยเกือบ20,000นะ
ค่าอะไรเหรอ
บัตรนะ
บัตรเลย ปีหนึ่งเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่58ใช่ไหม
ให้ช่วยอะไรไหม
ก็พยายาม
ถ้าให้ช่วยอะไรบอกนะเพราะว่าหนูคิดเองบางทีก็ไม่เป็น
อืม
สะพายของเนี่ยน่าจะกี่กิโลประมาณ ฮะเก็บกระเป๋าเนี้ยเนี่ย
ของ
ซื้อไปฝาก
ค่ะ
เขาคนใจบุญคนนี้
ซื้อไปทำบุญ ใจบุญใจบุญเขาปีที่แล้วนี่ก็ทำบุญโดยใช้ปอเปี๊ยะ ทำบุญด้วยการทำปอเปี๊ยะทำเองแกโอ้ยเป็นร้อยๆพันๆ ใส่กระเป๋าไปกระเป๋าไปแล้วไปทำปาร์ตี้แต่ปีนี้ไม่ทำเหนื่อยเจ็บ
แต่ กลับ
เหนื่อย
แต่ก็แบกเหมือนเดิม
เหนื่อยแต่ว่า
8ห่อ
พอเห็น
แต่พูดอันนี้มันก็ห่อมันทอดก็อร่อยนะพี่
เมาทัชเชอร์นี่ทอดอร่อย
เกี๊ยว เกี๊ยวทอด
ให้พี่ทอดให้กินไหมล่ะวันนี้ เออลองดู เดี๋ยวพี่ทำให้กินลองดู เอาจริงๆ
อืม
เออลองเดี๋ยวพี่ทำให้กินแล้วก็ ทำไอ้นั่นก็อร่อยนะ
ฮะ
ซุปน่ะซุปก็อร่อย
ซุปอะไร
ซุปอันเนี้ยทำซุปอร่อยอร่อยเออ
อ๋อ หนูเคยกินกับแฟนหนูอยู่ไอเนี่ย
เออ ก็เรื่องของ
ปอเปี๊ยะ
เธอวันนี้พี่ทำให้กิน
ปากไม่แดงปากซีดไม่มีเวลาทาปาก
หนาวอากาศหนาว
ปากไม่แดง
ขมขมขมนัก
งั้นก็แค่นี้ก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเราพูดเสียงเบาๆ แล้วเขาก็ว่าเรากระซิบกระซาบอะไร
อืม
อย่างมันก็พูดดังก็เกรงใจคนอื่น
ปิดไปไปไป
งั้นค่ะ ขอลาท่านผู้ชมนะคะ
ขอลา
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ